นะครับ ก็เข้ามากันด้านในนะครับ ขายมาหลายสิบปีมากเลยนะครับพานิชแนลก็ผ่านไปผ่านมานะครับ โลเท่าไหร่อะครับ
ของเรามี3ราคานะคะ มี350 เป็นสูตรสมุนไพรเยอะ
ครับ
โลละ400เป็นสูตรดั้งเดิม
อ๋อดูนะครับ
แล้วก็โลละ500เป็นสูตรหวานน้อยค่ะ
อ๋อ
มี3แบบ
รสดั้งเดิมเนี่ยตั้งแต่สมัยรุ่น
คุณแม่
คุณแม่นะครับมันเป็นรสชาติแบบไหนครับ
ขออนุญาตให้ลูกค้าชิมก่อน
อ๋อนี่นะครับดั้งเดิมเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
สูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมของเขานะครับ
เพิ่งย่างมาหอมๆเลย
กลิ่นหอมนะครับดูนะครับ จะลองชิมดูนะครับ ไส้อั่ว อัมพรนะครับก็พลาดไม่ได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็ร้านอัมพรนะครับนี่เป็นหมูไรมันหรือไม่ใช่ หมูกระจกนะครับก็น้ำ พริกหนุ่มเผ็ดน้อยนะครับดูนะครับว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ
เนื้อเขาเป็นแบบนี้เลย
ทั้งกรอบนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดนึงครับ เป็นของชำร่วยและของฝากนะครับ เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม มีถ้วยมีชาม ตาไก่นะครับเยอะเลยนะครับ นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชแนลนะครับวันนี้พานิชแนลก็พามาที่จังหวัดลำปางนะครับ ที่อำเภอห้างฉัตรนะครับ ก็ สถานที่แห่งนี้เป็น จุดพักรถนะครับผ่านไปผ่านมาใครจะซื้อของฝากของกลับบ้านนะครับก็มากันได้เลยนะครับของ ที่นี่ เยอะมากเลยนะครับนั่นก็คือตลาด ทุ่งเกวียนนะครับอยู่ที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับเดี๋ยวพานิชแนลก็จะพา ท่านผู้ชมไปเดินกันด้านในเลยครับไปครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็อีกโซนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นร้าน ไส้อั่วนะครับ นี่ก็เป็นไส้อั่วสมุนไพรอัมพินนะครับ เยอะเลยนะครับ มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับน่าทานมากเลยนะครับ ผ่านไปก็จะเป็นแคบหมูน้ำพริกหนุ่มนะครับดูนะครับ เยอะเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไส้อั่วอัมพรนะครับ ก็ เห็นบอกว่ารสชาติอร่อยมากเลยนะครับดูนะครับ ขายโลเท่าไหร่อะครับ
โล350
350ใช่ไหมครับแล้วน้ำพริกหนุ่มล่ะครับ
พริกหนุ่มก็โล ละ200
อ๋อนะครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็เป็นของฝาก อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ใครมาตลาด ทุ่งเกวียนนะครับไม่มาไม่ได้เลยครับต้องมาแวะที่นี่ตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านไส้อั่วอัมพรนะครับ นี่นะครับก็อยู่ด้านในตลาดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับร้านแคบหมู ดวงดานะครับ
ชิมดูก่อนได้นะคะ
นี่ก็เป็นไส้อั่ว
ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ไม่ถูกใจ
อันนี้โลเท่าไหร่เอ่ย
180 350 ค่ะ
อ๋อ 350นะครับ
ครึ่ง180นะคะ
โอ้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นแคบหมูนะครับ เป็นของฝากอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่ไร้มันกิโลละ500นะครับเนี่ยนะครับ มี อันนี้น้ำพริกหนุ่มใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีรสแบบไหนมั่งเอ่ย
แมงดาแล้วเผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ
อ๋อนะครับนี่นะครับ
น้ำพริกปลาร้าค่ะ
อ๋อมีทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ก็ขายเป็นโลเลยไงครับเนี่ย
อันนี้ครึ่งโลค่ะ
อ๋อครึ่งโลเท่าไหร่ครับ
180ค่ะ
ก็ที่ร้านดวงดานะครับอันนี้เป็นอะไรอะครับเนี่ยฮะ
หมูยอค่ะ
ดูนะครับหมูยออันนี้ก็เป็นแหนม
แหนมหมูยอเป็นแหนม
แหนมที่ไหนเอ่ย
ของป้าปีค่ะ เจ้าดังลำปางค่ะ
อ๋อนะครับ อันนี้ก็เป็นแหนมหม้อของทางร้านเลยเปล่าครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
โอ้นะครับอันนี้แหนมหม้อโลเท่าไหร่อะครับ
อันนี้150
โอ้นะครับอันตรงนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นน้ำพริกน้ำย้อย น้ำพริกแกงฮังเลค่ะ
เดี๋ยวนี้แหละครับ
เป็นกระเทียมโทนดอง
อ๋อนี่มีทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกระเทียม
ค่ะ ค่ะ
โทนดองอันนี้ก็ข้างบนนี่ก็เป็นแหนมอีกนะครับ
เป็นแหนม แหนมแหนมแหนมคุก
อ๋อครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับของฝากทุ่งเกวียนนะครับแคบหมูนลินนะครับไส้อั่วแคบหมูติดมันนะครับไร้มันหมูกระจกน้ำพริกหนุ่มนะครับไปดูกันเลย เป็นไงมั่งครับโลเท่าไหร่ครับ
โล 350ค่ะ
สวัสดีครับ เวลาเปิดที่ร้านน่ะเวลาไหนมั้งครับที่ตลาดทุ่งเกวียน
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าเลย
6 โมงเช้าปิดกี่โมง
ปิดประมาณ6 โมง
6 โมงใช่ไหมจ้าโอ้นะครับก็ ท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาที่ตลาดทุ่งเกวียนนะครับก็มาที่ร้านนี้ได้นะครับ ร้านนลินใช่ไหมโอเค เอาแล้วมีอะไรแนะนำอีกครับ
มีหลายอย่างเลยค่ะ มีน้ำพริกหนุ่ม
นี่น้ำพริกหนุ่มใช่ไหม
แมงดาก็มี
อ๋อนะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
น้ำพริกหมูกระจกค่ะ
อ๋อน้ำพริกหมูกระจกแล้วแคบหมูเนี่ยครับถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าเป็นถุงโล600ค่ะ ถ้าเป็นครึ่งโล300
อ๋ออันนี้เป็นไอ้แคบหมูไร้มันใช่ไหมอันเนี้ย
อันนี้จะเป็นติดมันหมูกระจกใช่
อ๋อติดมัน
ถ้าเป็นไร้มันจะเป็นเส้น
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ โลเท่าไหร่ครับเนี่ยอันเนี้ย
ถ้าเป็นไร้มัน อันนี้ถุง100เดียว
อ๋อ นะครับก็
3 5 3 600ก็มี
นะครับอันนี้แหนมหม้อ ใช่ไหมครับแหนมหม้ออันนี้แหนมหม้อนี่ห่อเท่าไหร่อะครับเนี่ยครับ ห่อเท่าไหร่ครับ
อันนี้140ค่ะ
โอ้นะครับดูนะครับเดี๋ยวมีอะไรอีก
ถ้าเป็นแบบนี้3 5 3 อัน100
โอ้นี่เป็นแหนมสมชายเหรอ
ใช่
มีอะไรจะฝากที่ร้านไหม นิดนึง
ได้ค่ะเดี๋ยว แวะมา อุดหนุนได้นะคะ
อ๋อนะครับก็พลาดไม่ได้นะครับที่ร้าน
นาริน
นารินนะครับโอเคครับ โอเคครับ นี่ร้านน้องหลุยนะครับก็เป็น จำหน่ายแมลงทุกชนิดนะครับเช่นรถด่วนทอดอบ นะครับจิกกุ้ง <laughs> จิ้งหรีดไข่นะครับแมงกะชอนดูกันเลย อันนี้เป็นอะไรครับ เป็นรถด่วนใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นจิ้งโก่งนะครับเนี่ยนะครับ ขีดละ150นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไหมทอดนะครับโหน่าทานมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น สดิ้งไข่นะครับดูนะครับ โอ้เยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแมงดานะครับตัวละ25 บาทนะครับ โอเคก็ขอฝากอีกร้านหนึ่งนะครับ ไปเลยนี่ก็มาอีกร้านหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห นะครับ สักครู่พี่สักครู่ หลายๆร้านเลยนะครับ โอ้โหแคบหมูอย่างเยอะเลยนะครับ นะครับที่ในตลาดครับเขาจะมีร้านค่อนข้างจะมีชื่ออยู่นะครับนั่นก็คือร้านไส้อั่วอัมพรนะครับ ก็ขายมาหลายสิบปีมากเลยนะครับพานิชแนลก็ผ่านไปผ่านมานะครับ โลเท่าไหร่อะครับ
ของเรามี3ราคานะคะ มี350 เป็นสูตรสมุนไพรเยอะ
อืมครับ
โลละ400เป็นสูตรดั้งเดิม
อ๋อดูนะครับ
แล้วก็โลละ500เป็นสูตรมันน้อยค่ะ
อ๋อ
จะมี3แบบ
รสดั้งเดิมเนี่ยตั้งแต่สมัยรุ่น
ค่ะ คุณแม่เลยค่ะ
คุณแม่นะครับ มันเป็นรสชาติแบบไหนครับ
ขอ อนุญาตให้ลูกค้าชิมก่อน
อ๋อนี่นะครับดั้งเดิมเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
ดั้งเดิมค่ะ สูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมของเขานะครับ
ค่ะเพิ่งย่างมาหอมๆเลย
กลิ่นหอมนะครับดูนะครับ จะลองชิมดูนะครับ ไส้อั่ว
อัมพร
อัมพรนะครับก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ
อร่อยจริง ดูก่อนได้นะคะ
รสชาติเขาจะเข้มข้นมากเลยนะครับ หอมเครื่องแกงนะครับเดี๋ยวก็ ไม่ค่อยมีมันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดูนะครับโอ้โห ติดต่อได้เลยนะครับที่ร้านอัมพรมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
ฝากร้านแล้วกันค่ะ
อ๋อถามอย่างอื่นอีก
ทานอย่างอื่นได้
อันนี้เป็นอะไรอะครับ
เรียกว่าแหนมหม้อกระเทียมสดค่ะ
อันนี้
สามารถเอาไปยำทำข้าวผัดแหนมเจียวไข่ได้หลายเมนูค่ะ
อ๋อต่อไปเลยเป็นอันนี้เป็นอะไรครับ
แหนมซี่โครงกระดูกอ่อนค่ะ
อ๋อแหนมที่โครงกระดูกอ่อนอันนี้ครับนี่
เอาไปทอด เป็นแหนมตุ้งจิ๋วกินพอดีคำ
ครับนี่ครับ
แกะกินในหมูยอค่ะ ตัวนี้ขึ้นชื่อของลำปางเลยนะ
อันเท่าไหร่ครับ
ก็ละ40 บาทค่ะ
โอ้ไปต่อไปเลยนี่เป็นแหนมแท่งอีกมีอะไรมั่งครับเนี่ยครับ
อันแหนมแท่งนี่เป็นของป้ายนนะคะ แท่งเล็กแท่งใหญ่
โอ้ มาจากเชียงใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ๋อนะครับ อันนี้ก็เป็นจะมีบรรจุเป็นแพ็คใช่ไหมครับ
อันนี้แบบแพ็คซีลพร้อมเดินทางไกลค่ะ
อ๋อค่ะ
2-3 วันเดินทางได้นะคะ
ขายแพ็คละเท่าไหร่เอ่ย
ถ้าเป็นศูนย์นี้ก็175หารจากราคาป้ายไปเลยค่ะ200 250
อ๋อนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับก็
หมูน้ำพริกหนุ่มก็มี
ไปดูน้ำพริกหนุ่มครับ
แค่หมูน้ำพริกหนุ่มมาเลยจ้ะ
ตัดก่อนโอเค
น้ำพริกหนุ่ม
นะครับ ก็มาอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มมีทั้ง
อันนี้รสอะไรครับ
เผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะลูกค้า
อ๋อเผ็ดมากเผ็ดน้อยใช่ไหมครับ
มีรสชาติให้ชิมด้วยแค่หมูจิ้มชิมได้
อ๋อนะครับ อ้าวชิมกันเลย
ชิมกับน้ำพริกหนุ่มได้เลย
ดูนะครับ อันนี้จะเอาเป็นแบบเผ็ดน้อยใช่ไหมครับ
มีเผ็ดมากเผ็ดน้อย ชิมเลย
รสดั้งเดิมอะครับ เผ็ดน้อย
ดั้งเดิมใช่ original เลย
มาดูกันนะครับ
ชิมมาเลยจ้ะ
ชิมได้เลยนะครับ
จ้ะชิมได้เลยค่ะ แบบไหนดีคะ ลงไปอยู่ในนั้น
ดูนะครับเต็มเต็มภูๆไปเลย
นะคะแม่ลองชิมก่อนไหม
นี่นะครับ
ลองชิมดู
ก็ร้านอัมพรนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นหมูไร้มันหรือไม่ใช่
หมูกระจก
หมูกระจกนะครับก็น้ำพริกหนุ่มเผ็ดน้อยนะครับ
เรียกว่าหมูกระจกค่ะ
ดูนะครับว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ
กรอบขนาด <laughs> เนื้อเขาเป็นแบบนี้เลย
ทั้งกรอบนะครับ
นี่ หมูกระจก
นี่ครับหมูกระจกของเขาหมูกระจก
ค่ะรีวิว
ปกติแล้วว่า จะแข็งไม่ใช่เหรอแต่นี่มันแบบ
ค่ะของเรา กรอบกรอบอร่อยหอมด้วยของร้านเราไม่แข็งนะคะพี่เป็นสูตรเคล็ดลับของทางร้านเลยจ้ะ
นะครับ รสชาติกำลังดีเลยนะครับ ขายห่อเท่าไหร่ครับ
มีตั้งแต่ไซส์50ข้างล่างเลย 50 100
อ๋ อนี่นะครับ
200ที่คุณพี่ถือแล้วนี่ 300ครึ่งโล
โอ้เนี่ยนะครับ ก็ ราคาก็ของ ต่างกันเลยนะครับ
ต่างกันนี่ 300นั้น200
เป็นหมูกระจกที่ค่อนข้างจะรสชาติ
บาท
ดีมากเลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับที่ร้าน
อัมพรพิตุค่ะ
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหม
ฝากร้านแล้วกันค่ะตั้งอยู่ที่ตลาดทุ่งเกวียนนะคะ
อ๋อนะครับ
ร้านอัมพรพิตุ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับนี่นะครับ ก็มีขนมของฝาก หลายๆร้านเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ
เจ้าเป็นบอกเซาอย่างว่าเขาแปลแต่แกเป็นคน
อย่างเยอะเลยนะครับ มุมนี้ก็เป็น อีกมุมนะครับก็เป็นของชำร่วย ก็อย่างเยอะนะครับ พวกถ้วยชาม นะครับ มีถ้วยมีชาม ตาไก่นะครับ เยอะเลยนะครับ นะครับ ก็เดินเล่นสนุกสนุกเพลิดเพลินอย่าลืม มาจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะครับ นะครับ ก็จะมีถ้วยตาไก่นะครับนี่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านเสื้อผ้านะครับก็เป็นเสื้อผ้าของ ชาวเหนือนะครับจับจ่ายใช้สอยได้ครับ สวยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ และตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าตลาดนะครับ ก็ที่ตลาดทุ่งเกวียนเขามีของขายอย่างเยอะเลยนะครับ นะครับ ด้านหน้าตลาดก็มีที่จอดรถ เยอะนะครับก็ เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะมาซื้อของฝากกลับบ้านนะครับ มาที่ตลาดทุ่งเกวียนได้เลยนะครับ นะครับก็ที่ตลาดทุ่งเกวียนนะครับอันนี้จะเป็นเกาลัดพันธุ์อะไรอะครับ
อันนี้ของญี่ปุ่น
อ๋อของญี่ปุ่นนะครับ น้องก็ให้พานิชแนลชิมนะครับดูนะครับรสชาติจะเป็นยังไงมั่งครับดูนะครับ หวานหวานมันมัน นุ่มเข้าไปทำอะไรได้บ้างครับน้อง
อันนี้เอาไปทำเป็นเมนูกับข้าว
ก็คือโลละ
โลละ250
250นะครับครึ่งโลก็125นะครับก็ ขอฝากด้วยนะครับ ร้านน้องอ่ะเขาก็อยู่ตรง ตู้ ATM เลยใช่ไหมครับอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับก็มาเจอเขาได้น้องอะไรเอ่ย
น้องเมเม่
อีกที
เมเม่ค่ะ
น้องเมเม่นะครับครับสำหรับวันนี้ พานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพานิชแนลด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับแล้วอย่าลืมนะครับที่ตลาด ทุ่งเกวียนนะครับจังหวัดลำปางนะครับสวัสดีครับ